เอาไปเฮ็ดเขาซะนี่อยากอายเขาขี้เขากรุงเทพเนี่ย ขยะหนารถเขี้ยในเด้อของคือหลายแท้อยู่หน้ารถแม่ นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังเวทีตอนนี้น้องๆคือช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับกะ ฝนกะสิมาช่วงตีสามตีสี่ ชุดเสื้อผ้ากับเปียกนะเปียกฝนทุกมื้อทุกมื้อนะครับน้องๆบางมื้อกับฝนตกก็ต้องเล่นถ้าบ่เล่นก็บ่ได้เงินเพิ่น น้องๆก็ต้องอดทนใส่สุดเปียก สุดเปียกนี่บ่เป็นเหตุผลของการลางานเด้ ใช่ไหมเบียร์ชุดเปียกมันไม่ใช่เหตุผลของการลางานนะ เออ นี่เป็นหลังเวทีนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะผมหลัง ขนเปียกบ่ ขนบ่เปียกมันบ่ เปียกแต่หัว เปียกตอนเต้น
เมื่อคืนมาไม่นานเต้นคนสิไปเลยเลย
อืม
กันห้อง
ลมมาแห้ง นะครับ มันนี่เป็นร้านปูนอย่างดีครับพี่น้อง เตือนกันมายกลังเร็วลูก เตือนมูมากกสั่นหัวหน้าสิยกก้อนนี่นี่ กันหัวหน้ายกก้อนมุนเอเล่นี่นี่ น้องแคม ไปนอนอยู่ใส่ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้วแม่รัด ครัวแม่รัดทำอะไรกินวันนี้ ลาบไก่ไหน ลาบหรือยัง ยังไม่ลาบแต่รวนไว้แล้วโอ้ แม่รัดที่ลาบ <laughs>
ไก่มันเห็นก็จะ เอาขวดมันติดเกลือมันติดเป็นโจ๊ก
โอ้ มันจะมันจะเป็นเอเล่
จ้ามันต้องนี่
เอาโอเลี้ยงนะอยู่ใส่พญาทิพย์
ก็เอารถไปเล่นเที่ยวรถมันหมอน้ำมันว่าง
รถบัสอ่ะ
เดินมันไปหาตัวมากหมอคนที่น้ำ
บ่มีอัน